สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแสนชัยนะครับนักมวยไทยครับผม
ครับเพิ่งบินมาจากอเมริกาเลยครับ
เพิ่งบินกลับมาวันนี้นะครับมาจากอเมริกานะครับไปสัมมนามวยไทยนะครับที่สหรัฐอเมริกามานะครับสิบวันครับ
ที่มาที่ไปยังไงถึงมาอยู่ทีมฟุตบอลของอีสานยูไนเต็ดครับ
ก็ คือทีมอีสานยูไนเต็ดก็ชวนกันซ้อมปกติก็ซ้อมทีมกันอยู่แล้วซ้อมเตะกันเล่นๆนะครับออกกำลังกายกันนะครับ ทีนี้มันมีแมตช์ แบบนี้ครับแบบแมตช์การกุศลผมก็พร้อมที่จะร่วมมือครับร่วมเข้ามา เตะเพื่อการกุศลด้วยครับ
ทางพี่นี่เล่นตั้งแต่ซีซีซั่นแรกป่ะ
ซีซั่นแรกพวกผมก็เป็นแชมป์ครับ
อ่าใช่เป็นแชมป์ด้วยก็คือมาแข่งด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าเป็นยังไงครับเราเป็นนักมวย
ครับ
มวยไทยแล้วทำไมถึงมาเตะฟุตบอล
คือนักมวยก็คือชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับหลังจากซ้อมมวยเสร็จก็ไปเตะฟุตบอลกันครับก็ชวนชวน หลายๆวงการมาร่วมอยู่ทีมเดียวกันก็มาเตะบอลกันอย่างนี้ครับ ออกกำลังกายกันครับ
อ่าแล้วเป็นไงครับวันวันนี้ บรรยากาศการฟุตบอลวันนี้
โอ้รู้สึกว่าวันนี้ แฟนบอล หลายๆคนก็รู้สึกพวกผมเห็นแล้วปลื้มปลื้มใจนะครับที่เห็นกองเชียร์แบบนี้แล้วครับแล้วก็รู้สึก
แน่นขนาด
มันเป็นอะไรที่ทีมพวกผมคาดแบบอยากอยากเป็นแบบนี้เยอะอยากเตะบอลการกุศลแล้วมีแฟนคลับเข้ามาดูแบบนี้เขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีทางนักฟุตบอลเขาบอกบอกกันมาแบบว่ามีนักมวยมาต่อยเนี่ยไม่ไม่ใช่มีนักมวยมาแข่งฟุตบอลเนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่า
อ๋อครับก็ก็ไม่หรอกครับพวกผมก็ชอบเตะฟุตบอลนะครับก็เพื่อนว่าผมก็เคยเล่นเตะฟุตบอลมาแล้วก็เคยติดสโมสรเฉยๆมันก็เลยแบบว่าเรามีพื้นฐานอยู่นะครับผมก็อยู่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ
เออ
ก็เลยเป็นรู้สึกก็เลยพอจะเข้าใจกับเกมเข้าใจการเล่นอยู่นิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ
พี่เล่นตำแหน่งไหนครับ
ผมเล่นกองกลางตัวรุกครับผม
อืมแปลว่าต้องขึ้นลงตลอดเวลา
ครับ ขึ้นลงขึ้นลงครับตลอด
ฟิตอยู่แล้ว
ก็เราอาศัยว่าเราแรงนักมวยครับวิ่งขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าแบบมีทั้งวิ่งมีทั้งกระโดดเชือกอะไรที่แบบนั่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วเป็นไงครับแบบเราเรียกว่าเราไปสัมมนามาเป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมฮะเพิ่งเพิ่งบินลงมาเนี่ย
ก็เนี่ยครับลงเครื่องลงเครื่องผมกระเป๋าผมไม่เอาเลยให้ให้คนที่ไปด้วยเอาไปส่งที่บ้านผมมาที่นี่เลย
แจ็คแหลกไหมครับแจ็คแหลกไหมครับ
อะไรครับ มากๆครับ
อืม
สุดๆเลยครับแต่
แล้วพอแล้วบินบินชั่วโมงบินเยอะสูงเนี่ยเราทำยังไงครับ
เราก็ต้องต้องแบบพยายามหลับให้ได้พยายามนอนให้ได้ครับถ้าเรานอนไม่ได้มันก็จะเป็นแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ไม่ค่อยแบบเบอร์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 มันจะเป็นเบอร์เบอร์
บรรยากาศการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องมวยไทยที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
โอ้ การตอบรับ ดีมากเลยครับผมก็ลงทั้ง ไอ จี ทั้งเฟซผมนะครับคนก็น่าอ่าคนก็ไปเห็นก็แชร์กันเยอะนะครับว่ามันเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับก็เยอะมากการตอบรับดีมาก
อ๋อแล้วคือไงครับคือแบบว่าปัจจุบันเนี่ยคือเรามองว่ามวยไทยเนี่ย คือต่างชาติเขารู้กันดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้มวยไทยเราดังและบูมมากในสหรัฐอเมริกานะครับ สุดยอดมากเขาชื่นชอบมากครับ
เราเรามีแบบ จริงๆเรามันจะเป็นลักษณะเป็นมรดกโลกอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับเขายอมรับชาติไทยเราคือชาติเดียวนะครับที่ว่าเป็นศิลปะแม่มวยไทยครับ
อ่า
แล้วก็กำลังบรรจุเข้าโอลิมปิกอยู่ครับ
ล่าล่าสุดมีมีภาพยนตร์ที่เป็นฉายอยู่ตอนนี้ เรื่องมวยรองไม่ไม่แน่ใจคุณพี่ได้ได้ได้เคยลองดูไหมครับ
เรื่องอะไรครับผม
เป็นหนังไทยของทางแบรนด์คิงซีนีมา
น่าจะยังไม่ไม่ไม่ได้
ยังนะเพราะเพิ่งบินกลับมาด้วย
อ่าครับ
อันนั้นคือจะมีนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องมวยของแต่ตั้งแต่อายุเด็กจนถึงผู้ใหญ่
อืมครับ ครับ
คนที่ต่อยวันแชมเปี้ยนชิพอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืมครับครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงคือผลผลตอบรับในการสัมมนาดีนะครับ
ดีมากครับดีมากครับ
มีมีอะไรจะบอกถึงชาวต่างชาติที่ที่เกี่ยวกับเรื่องมวยไทยบ้างไหมครับ
ก็คือผมอยากจะบอกชาวต่างชาติก็อยากจะฝากฝากเรื่องมวยไทยนะครับคุณมาฝึกซ้อมมวยไทยไม่ใช่ว่าคุณจะเอาไปประกอบอาชีพคุณเอาไว้ป้องกันตัวก็ได้นะครับเวลาเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดขึ้นกับตัวคุณเวลาคุณมีปัญหาเรื่อง โดนโดนผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถใช้วิชามวยไทยป้องกันตัวตัวได้ด้วยนะครับและก็สามารถยึดเป็นอาชีพได้ด้วยครับ
ครับแล้ววิธีการต่อยมวยไทยเนี่ยครับที่ว่าต่อยที่แบบมีตั้งแต่รุ่นเล็กเด็กๆจนถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมัน
ใช่ครับ
เรื่องราวที่ผมทราบมามันเป็นมีความที่ว่าแบบบางคนเนี่ยดิ้นรนเป็นคนภาคอีสานดิ้นรนคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้แม่ผู้ปกครองอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาทำมาหากิน
ตอนนี้ตอนนี้ที่ผมไปสัมผัสมานะครับมันไม่ใช่ว่าเฉพาะ ทางภาคอีสานนะครับก็คือทางต่างประเทศด้วยเขาไม่ได้ว่าเน้นว่ามียุยจนนะครับเขาชอบในมวยไทยเขาฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยผมไปสัมมนาคือเด็กอายุเจ็ดหกเจ็ดขวบเขาก็ซ้อมแล้วครับมันมันไม่ได้เกี่ยวตอนนี้มันเริ่มไม่เกี่ยวกับการที่แบบยากลำบากแล้วมันเกี่ยวกับเขาอยากเป็นเขาอยากรักมวยไทยแล้วก็ยึดอาชีพได้แล้วป้องกันตัวได้ด้วยอย่างนี้ครับ
มองเป็นอย่างนั้นแล้ว
ครับผม
พอดีว่าในเรื่องราวภาพยนตร์ที่ผมดูนะครับ
ครับ
มันมีเกียรติศักดิ์ศรีความยากจน
อืม ครับ
และการพนัน
ครับผม
เราจะพูดถึงอะไรเกี่ยวกับพวกเรื่องพวกนี้ไหมครับความคิดเห็น
ของที่เห็นใช่ไหมครับผม สมัยก่อนผมอาจจะอาจจะใช่นะแต่ทุกวันนี้ผมว่ามันเริ่มเริ่มจะพัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฝรั่งเขา ยอมรับเราแล้วนะครับก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กเขาก็ซ้อมกันแล้วลูกเขาออกมาเขาจับซ้อมมวยแล้วนี่ครับมันก็เลยเป็นผมก็เลยว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบมองโดยรวมแล้วมันเป็นมรดกของโลกแล้วนี่ครับ
ไม่ได้มองหรอกว่าการที่ว่าผู้ใหญ่ให้เด็กมาต่อยมวย เหมือนกับเป็นเหมือนกับว่าเด็กควรจะแบบเป็นที่กังวลหรือเปล่าใช้ความรุนแรง
มันตอนเด็กๆเขาก็มี safe อยู่ครับการ safe คือใส่ head guard ใส่สนับแข้งเขาไม่ได้ว่าจะเอาเด็กมาต่อยกันแบบว่าไม่ใส่อะไรเลย นะครับมันมีการ safe กันขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้คนแบบ มันสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยลูกเขาแบบ หัวเขามี head guard มี สนับศอกมีสนับแข้งมันก็คือ safe ได้อีกอย่างนี้ครับมันก็เลยไม่เป็นมองเป็นอันตรายครับ
แล้วก็ แล้วก็การฝึกซ้อมคือต้องมีวินัย
ใช่ครับมันก็ต้องมีวินัยการซ้อม
ห้าม ที่ผมดูก็คือแบบห้ามดื่มเหล้าห้ามสูบบุหรี่ห้ามเล่นการพนัน
แน่นอนครับ
ทุกอย่างต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์
ใช่ครับถ้าเป็นนักมวยหรือคนนักออกกำลังกายทุกคนไม่ว่ากีฬาอะไรเขาต้องไม่แตะอยู่แล้วครับ
เอ่อการควบคุมน้ำหนัก
ก็ควบคุมน้ำหนักก็แล้วแต่ โค้ชของแต่ละคนที่จะ
รุ่น รุ่นที่ที่จะ
ใช่ครับ แล้วแต่ว่า หัวหน้าโค้ชก็จะให้ทำแบบไหนอะไรมันมีระยะเวลาให้ให้ทำอยู่แล้ว
ครับอันนี้คือเราเราเป็นหัวหน้าทีมกัปตันทีมด้วยใช่ไหมพี่
ครับทีมอีสาน
อ่ามั่นใจไหมครับสุดท้ายนี้แล้ว
สุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าทีมอีสานของผมทีมทั้งทีมก็มั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ภายในปีนี้ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมเราจะคว้าแชมป์ได้อีกปีสมัยได้หรือไม่
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอกองเชียร์นะครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ฝากถึงโซเชียลมีเดียของพี่ด้วยครับ
ก็ฝาก ของผมนะครับ Instagram นะครับแสนชัยไทยแลนด์นะครับแล้วก็ TikTok นะครับแสนชัยมวยไทยยิมนะครับแล้วก็ Facebook นะครับแสนชัย Official นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ